สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pim's Studio นะคะ วันนี้ก็มานั่งรับลมทะเลที่ริมหาดจอมเทียนเช่นเคยค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ สวยอยู่ค่ะวันนี้ ตอนนี้เด็กๆกำลังพากันเล่นอินไลน์สเกตกันอยู่ พิมก็พอจะมีเวลาบ้างนิดหน่อยในระหว่างที่นั่งรอเด็กๆ ก็อยากจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมในวิดีโอนี้เกี่ยวกับเรื่องของ THC แล้วก็ CBD รวมถึงอยาก จะพูดถึงนักวิทยาศาสตร์ท่านที่เป็นเหมือน God Father Of THC Godfather of กัญชา ก็คือท่านศาสตราจารย์ดร.ราฟาเอล มีชูแลมนะคะ เป็นชาวอิสราเอล พิมพ์ในฐานะเป็นคนหนึ่งที่มีความสนใจในเรื่องของกัญชา ก็คิดว่าการที่ให้เกียรติ นักวิทยาศาสตร์ท่านที่ค้นพบสารสำคัญตัวนี้ ซึ่งเป็นที่มาของการนำกัญชามาใช้ทางการแพทย์ ถือว่าเป็นการให้เกียรติทั้ง ตัวนักวิทยาศาสตร์เอง ทีมงานของเขา แล้วก็เป็นการเพิ่มความรู้ให้ตัวเราเองด้วยนะคะ ในเรื่องของสารสำคัญในกัญชาอย่างพวก THC หรือว่า CBD ตอนนี้ก็มีการตีแผ่ค่อนข้างที่จะมากมายหลากหลาย รวมถึงในสังคมไทยตอนนี้ด้วยที่มีการแก้ไขกฎหมายเพื่อที่ให้การใช้กัญชาหรือว่ามีการศึกษาเกี่ยวกับกัญชาได้มากขึ้น ถ้าจะพูดถึงตัว THC หรือว่า tetrahydrocannabinol ก็มีการค้นพบตั้งแต่สมัยท่านศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ท่านนี้ ตอนนั้น ด็อกเตอร์ท่านนี้อายุเพียงแค่ 32 ปี ทำงานอยู่ในแลบที่อิสราเอล สมัยนู้น ถึงต่อให้ที่อิสราเอลเอง กัญชาตอนนั้นก็เป็นยาเสพติดแล้ว เขาประกาศให้กัญชาเป็นยาเสพติดแล้ว ในการศึกษาวิจัยของด็อกเตอร์ก็มีอุปสรรคอยู่พอสมควร แล้วจุดเริ่มต้นของเขาที่มาศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับกัญชานี่ขั้นแรกเลยเขาไม่ได้สนใจในเรื่องของกัญชาโดยตรงนะคะ คือเขาเป็นนักเคมีแล้วทีนี้ด้วยความเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ มีข้อสงสัยมีการตั้งคำถามเนาะ คือเขาสงสัยว่าทำไมชาวยุโรปถึงเป็นโรคกระดูกพรุนกระดูกเปราะมากกว่า ชาว Middle East ก็เลย ตั้งสมมุติฐานในขั้นแรกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าชาวยุโรป ทานน้ำมันมะกอกหรือว่าใช้น้ำมันมะกอกในการปรุงอาหารน้อยกว่าชาวตะวันออกกลาง ก็เลยมีความคิดว่า น้ำมันมะกอกอาจจะเป็นตัวแปรที่ทำให้สุขภาพของชาวตะวันออกกลางดีกว่าในเรื่องของการเป็นโรคกระดูกพรุนก็เลยลองศึกษา เกี่ยวกับ น้ำมันมะกอกเป็นขั้นแรกแต่ก็สมมุติฐานนี้ก็ล้มเหลวไป ในเวลาต่อมาดร.ราฟาเอลแล้วก็ทีมนักวิทยาศาสตร์ในแลบของเขาก็เลยได้ศึกษาพืชชนิดอื่นๆแล้วก็มาศึกษาจริงจังที่ตัวกัญชาจนมาค้นพบสาร THC ในที่สุด แล้วต่อมาหลังจากที่มีการศึกษาสาร THC จึงได้มีการค้นพบ CBD ตามมาค่ะ ศาสตราจารย์ดร.ราฟาเอล มีชูแลมไม่ได้หยุดการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับกัญชาหรือว่าสาร THC แล้วก็ CBD ในตอนที่เขาค้นพบนะคะก็คือก็ยังทำการศึกษาวิจัยมาตลอดชั่วชีวิตจนถึงทุกวันนี้ดร.ราฟาเอล มีชูแลมมีอายุได้ประมาณ 90 ปีแล้วค่ะก็ยังอยู่ที่ห้องแลบยังทำงานทุกวันเหมือนเดิมศาสตราจารย์ดร.ราฟาเอล มีชูแลมนี้เป็นเหมือน Godfather ของกัญชาหรือว่าสาร THC เลยนะคะเพราะว่าเป็นบุคคลท่านแรกที่ ให้ความสนใจกัญชาในขณะที่ไม่มีใครสนใจค่ะเรื่องของกัญชาเลยแล้วก็ศึกษาค้นคว้ามาจนพบสาร THC แล้วก็การทำงานของ THC รวมถึง CBD ด้วยแล้วก็ยังได้มีการค้นพบ การใช้ CBD มารักษาโรคลมชักในเด็ก ซึ่งการใช้ CBD รักษาโรคลมชักในเด็กที่อิสราเอลเกิดขึ้นน่าจะเป็นที่แรกในโลก ที่มีการศึกษาวิจัยในแลบโดยนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์แต่ก็น่าเสียดายว่าถึงแม้ว่าจะมีนักวิทยาศาสตร์รับรองอย่างศาสตราจารย์เองรับรองก็เกิดขึ้นหลังจากที่มีการค้นพบแล้วประมาณ 30 ปีแล้วตอนนี้ก็มีการใช้ CBD รักษาอาการลมชักในเด็กอย่างแพร่หลายที่อิสราเอลและตอนนี้ก็เริ่มกระจายไปทั่วโลกแล้วด้วย สำหรับวันนี้คลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมค่ะหากถูกใจและเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดชอบให้หน่อยช่วยกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วจะมาพูดคุยกันในรายละเอียดเรื่องต่อๆไปเกี่ยวกับกัญชาและก็สารสำคัญอีกค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ